สวัสดีครับท่านผู้ชม คนชอบเหรียญ ที่ติดตามรับชม ช่อง ซื้อขายเหรียญชาแนล คลิปวิดีโอนี้ก็จะพาท่านผู้ชม ไปดูเหรียญ แปลกแบบใหม่ ซึ่งหลายๆช่อง ที่ผ่านมา ก็นำแต่เหรียญแบบเดียวๆ ซ้ำๆมาให้ดู น่าเบื่อหน่าย ช่องนี้คลิปวิดีโอนี้ ก็จะนำแบบใหม่ๆเรียกว่าเป็นเหรียญแปลก มาให้ท่านผู้ชมได้ดู ก่อนอื่นนะครับก็มาดูแบบ ที่เคยดูเป็นประจำ นักสะสม รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ช่องหลายๆช่องก็นำมาให้ดูนั่นก็คือ เหรียญพระเศียรขวาง 100% นะครับ ไม่ต้องดูนะครับ มันซ้ำซาก เหรียญพระเศียรขวาง 100% มาดู เหรียญพระเศียรเลยขวาง กับเกือบตรง แบบนี้ น่าดูกว่า ไปดูกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เราจะให้ดูทั้งหมด มีกี่เหรียญ จะเริ่มจาก รุ่นเก่าก่อนเรียงลำดับพ.ศ.ไปเลยก็ได้พ.ศ.แรกที่จะให้ดู พ.ศ. 2542 ก่อน เลยขวางเกือบตรงเป็นแบบไหน ไปดูกัน เป็นแบบนี้นะครับ เลยขวาง เกือบตรง เหรียญที่สองนะครับ ปีพ.ศ. 2547 อันนี้เกือบตรง เหรียญแบบนี้ หาดูยากนะครับ ไม่มีช่องไหนที่จะนำมาให้ดู ปีพ.ศ. 2548 มีราคาซื้อขายเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ ราคาก็อยู่ที่คนซื้อคนขายตกลงกัน ถ้าท่านผู้ชมต้องการเหรียญแบบนี้ เม้นมานะครับ ก็เม้นมาได้ เราจะให้ช่องทางติดต่อ เราจะได้ซื้อขายกัน ช่องนี้ ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล เนี่ย ทั้งซื้อและขาย ต้องซื้อและขายต้องการแบบไหน เม้นมา มีเหรียญต้องการขาย เกี่ยวกับเหรียญชนิด 1 บาทปี พ.ศ. 2529 หรือว่าพระเศียรตรง 5 บาทปี 46 10 บาทปี 31 ก็ติดต่อเข้ามา เราจะรับซื้อให้ ประเมินราคาให้ก่อน ก่อนที่จะมีการซื้อขาย เนี่ย ปี พ.ศ. 2555 เลยตรง ถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ก็ส่วนมากก็จะเป็นปี 56 จะเป็นปี 56 แต่เหรียญนี้เป็นปี 55 พระเศียรเลยตรง มีแบบนี้นะครับ ก็จะมีพระเศียรตรงเหมือนกัน สำหรับปี พ.ศ. 2555 อันนี้รัชกาลที่ 10 ปี 64 เลยขวางเกือบตรง มีทั้งหมดเท่าไหร่ แปดเหรียญหรืออย่างไรนี่แหละ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ดูแล้ว สนใจอยากได้ ก็เม้นเข้ามาสอบถาม พูดคุยเกี่ยวกับการซื้อขาย ตกลงราคากันได้ ก็โอเค ยินดีแบ่งปัน คลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ